ตลาดสดพระรามสี่ เย้
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ไอศครีมกะทิอบเทียนอุดมสุข ตำนานไอศครีมที่ขายมากว่าครึ่งศตวรรษค่ะ ฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารสชาติไม่แพ้ใคร แม้วันนี้จะย้ายมาขายอยู่แถวตลาดท่าน้ำบางนา ถนนสรรพาวุธ แต่ก็ยังใช้ชื่ออุดมสุขเหมือนเดิม เจ๊บุ๊กโชคดีมาวันนี้พี่แต่ทำไอศครีมก็เลยได้เห็นบางช่วงบางตอน และได้ชิมไอศครีมที่ปั่นเสร็จใหม่ๆอีกด้วย
ปั่นเสร็จปุ๊บเราก็มาไว้ในนี้
ใช่ครับผม
เพื่อมาพักให้มันเย็น
ใช่พัก
อุ้ยเนื้อแบบละมุนนีมากอ่ะหอมมาก
ปิดมุมหนึ่งแล้วก็ไล่ไปสามมุมฮะปิดมุมสักมุมหนึ่งแล้วคุณปุ๊กโกะไล่ไปอีกมุม
นี่ อ๋อนี่ไงอ่ะแผนก packing อย่างนี้120ใช่ไหมล่ะเฮีย
ใช่ครับผมแพ็คสวยครับถ้าแพ็คไม่เป็นจะมีฟองอากาศครับผม
เห็นไหม มันหอมควันเทียนจริงๆด้วยอ่ะ เนื้อและความที่มันยังไม่ได้แข็งอะเธอมันก็คล้ายๆโยเกิร์ตมันจะนุ่มละมุนลิ้นเลยแต่ถ้าจะให้มันอร่อยอีก texture นึงคือมันต้องแข็งเลยเป็นไอศครีมอะแต่มันหอมนะหอมกะทิอย่างแรกเลยพอเอาเข้าปากปุ๊บกลิ่นควันเทียนตีจมูกก่อนเลยอันดับแรกคือไม่ได้เวอร์นะ แต่มันเสมอกันทั้งช้อนจริงๆอ๋อถึงว่าอบควันเทียนก่อนแล้วค่อยเอาไปปั่น
ใช่ครับผม
มันก็จะได้ทั่วถึงไง
ใช่ครับผม
พอมันทั่วถึงเสร็จปุ๊บพอไปใส่ในเครื่องทำความเย็นแล้วก็มาตักแล้วไปแช่ฟรีซแล้วพอตักเข้าปากปุ๊บ หอมมากอร่อยมากเลยอ่ะนี่แหละคือสูตรของเขาขายมากว่า40 ปีสูตรเนี้ยที่บุโกะบอกว่าพอมันทานแล้วมันชื่นใจนะร้อนๆเงี้ยคุณผู้ชม
ชื่นใจจริงๆค่ะคุณผู้ชม ยิ่งอากาศบ้านเราตอนนี้ so hot มาก so hot มาย40 กว่าองศาใดๆคือไอติมถ้วยเล็กๆเย็นๆหอมๆนี่แหละช่วยได้จริง ช่วงนี้ไอศกรีมของพี่แต้ก็จะขายดีหน่อยๆ สต็อกก็เลยจะแน่นเป็นพิเศษ อย่างที่เขาบอกว่าทำอาทิตย์หนึ่งก็100 กิโลไม่เกินจริง
ตอนนี้นะคะเรามาดูสต็อกกันดีกว่าเพราะไอศครีมที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในตู้นี้ค่ะเปิดขุมทรัพย์บุ๊บขึ้นมาอ๋อนี่ไง อย่างนี้คือเท่าไหร่คะเวลาขาย
35 บาท3ถ้วยร้อยครับผม
3ถ้วยร้อยก็จะมีรสชาติ
มีอบเทียนรวมมิตรชาไทยครับผม
ก็แล้วแต่เราชอบ
ใช่ครับ
ที่เราไปกินหน้าร้านเรากินแบบนี้แหละอร่อย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้า
เวลาขายเรามีหน้าร้านด้วยมีคนมารับเราไปขายด้วยแล้วก็คือต่างจังหวัดส่งไปทานไปขายไปซื้อไปกินด้วย
ใช่ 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 ใช่
ก็100 โล
ใช่ก็มีแบบลูกค้าส่งถาดมาให้เราอะฮะ เราให้เราบรรจุเราก็ไปส่ง
อ๋อ
บางที่ก็ไปไกลถึงชลบุรีอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่มีบริการอยู่2-3เจ้าที่รับเราก็ไปสร้างเมนูใหม่ประจำร้านเขาเลยเป็น signature ประจำร้านเขาเลย
อื ม ใช
หรือ่บางที่ร้านกาแฟก็เอาไอติมเราไปราดกาแฟเป็นอะโวคาโต้
อ่านี่ไงที่เขาเอาไปใส่เขาก็จะอย่างนี้มาเลยเขาก็ไปตัก
อ่าฮะ ใช่
ตู้แช่ของเขาเองเออ
ใช่ไปเพิ่มมูลค่าของเขาด้วยไปเพิ่มเมนูใหม่ของเขาด้วย
หนูว่าดีนะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอก
ครับผมใช่ฮะ
เราให้คนอื่นทำที่มันถนัดและอร่อยแล้วเราก็ไปต่อยอดเอา
ครับ
แบบกล่องเล็กกินขายยังไงคะอย่างนี้
อ๋อกล่องนี้เหรอครับก็กล่องละ120 บาทครับผม
ก็ราคาก็ไม่ได้แพงเลยอ่ะ
ฮะ
อย่างนี้ก็คือส่งไปกินได้เลยแช่เย็นไปกินได้เลย 120 บาท
ใช่ ใช่ ใช่มีผ่านแอป Delivery ด้วยครับผม
อ๋อเหรอถ้าเกิดสมมติว่าเราสั่ง
ครับ
Delivery ก็จะมีใส่ถุงใส่อะไรไป
ก็ห่อแบบอยู่เดิน carry ได้ประมาณ30-40 นาที
อ๋อไปถึงบ้านแล้วได้กิน
ใช่ครับเพราะเราจะปกติเราจะอัดความเย็นให้มันแข็งกว่าปกติอยู่แล้วเพื่อให้ระหว่างการเดินทางเนี่ยมันยังไม่ละลายครับผม
แล้วก็เอาไปขายได้เลยเอาไปกินได้เลย
ใช่ใช่ครับผม
โอเคเลิศ
เขายังขายส่งทั่วประเทศด้วยรถห้องเย็นค่ะ เชียงใหม่สุราษฎร์ส่งหมด ยกเว้นพื้นที่ที่เป็นเกาะ พี่แต่ยังไม่ส่งจ้า ฉะนั้น FC รายการที่กำลังดูอยู่สั่งได้เลย พี่แต่เขาโอเค พร้อมปั่นพร้อมส่ง นอกจากไอศครีมกะทิโฮมเมดแล้ว อย่างที่บอกว่าที่นี่เขามีดีที่ท็อปปิ้งแมงลาโก ซึ่งทำมาจากมะละกอดิบ แต่รสชาติทำไมเป็นมะม่วงได้ยังไงก่อน งง
ทำเหมือนมะละกอส้มตำ
ใช่แล้วก็ตัวใช่เส้นมันจะเหมือนมะม่วงนะครับ
ขูดอย่างนี้ อ๋อ
แล้วที่เกิดเป็นมะละกอเพราะว่าสมัยก่อนมะม่วงมันออกตามฤดูร้อนแต่ว่าลุงพงต้องการให้มันแบบกินได้ทุกเวลาก็เลยเอามะละกอมาประยุกต์ครับผม
แต่คุณลุงหงเฮียเนี่ยเขาก็เก่งนะที่เขาคิดไอตัวมะละกอมาได้ทำเป็นมะม่วงฝานเนี่ยเพราะปกติแล้วถ้าเอาพูดตรงๆใครจะไปคิดนะว่าจะเอามะละกอมาทำเป็นมะม่วงได้อะซึ่งมันแบบคิดไม่ถึง
ครับ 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 ครับ
เพราะตอนแรกที่กินก็คิดว่ามะม่วงเอาพูดตรงๆเลยทำอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหมคะพี่ทำเยอะไหมคะวันนี้
ครับ ครับผม วันนี้เราจำลองมาสักประมาณ4-5 โลนะครับผม
4-5 โลก็เยอะแล้วนะ
อ๋อไม่ทันครับเพราะปกติก็
ปกติอะ ทำกี่โลอะ
10 10 20 โลแบบ
ทำเผื่อเอาไว้เลย
ครับประมาณ2 อาทิตย์ก็หมดครับผม
ฮ่าแล้วขูดกันยังไงทั้งวันเลยเหรอ
จ้างขูดเลยครับผม
ขูดเองไม่ไหวนะต้องจ้างขูดแต่อยากรู้เลยนะว่าไอ้ความเปรี้ยวความหวานมันมาจากไหนเพราะมะละกอมันไม่มีรสชาติไง
ครับ ครับ จริงๆวันนี้ลุงพงษ์ยังไม่บอกแกทำเตรียมน้ำสต๊อกมาให้ผมเป็นระยะระยะครับผมแล้วแกบอกว่าถ้าวันไหนแก <laughs> นี่แกจะสอนผมอีกทีหนึ่ง
คุณลุงยังไม่บอก
อยากไม่บอก
พี่แต้บอกว่าน้ำเชื่อมแมงลาโก้นี่แหละค่ะ เป็นสูตรลับประจำตัวลุงพงอยู่ แต่ขั้นตอนและวิธีการทำต่างๆนั้น ลุงพงถ่ายทอดให้หมดแล้วล่ะค่ะ อย่างที่เล่าไปว่าพี่แต้เป็นญาติของลุงพงแบบห่างๆ ที่อยากจะสานต่อตำนานความเป็นไอศกรีมเจ้าดังอุดมสุข และไม่อยากให้รสชาติไอศกรีมกะทิแบบโบราณโบราณแบบนี้หายไป ก็เลยพยายามเที่ยวไล่เที่ยวคือ ลุงพงอยู่นานสองนานค่ะ
แล้วตื้อลุงอยู่นานไหมคะเฮีย
เป็นปีเลยครับผม
แต่เป็นปีก็ถือว่าไม่นานนะเพราะบางคนอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าล้มเลิกความตั้งใจก็ไปซื้อสูตรเจ้าอื่นมาทำแล้วถูกต้องไหม
ครับ ใช่ ใช่ใช่
เพราะไอติมกะทิเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่ละคนทำแล้วมันจะอร่อยนะ
ครับก็ตื้ออยู่นานแต่ว่าถือว่านานไหมเพราะว่าเราตื้อแบบแล้วแบบว่าไปแล้วแกโนเลยแล้วเราก็ทำไอติมให้แกกินเนี่ยคือเหมือนบังคับแกกินไง
ฮะ
ต้องขอโทษครับทีแรกผมก็ใส่นมแมวไงผมก็เอาไอติมใส่นมแมวไป
หนูว่าไอติมส่งแมนมันจะเหม็นน่ะ
ใช่ผมก็ไปแกบอกแกดมปุ๊บแกบอกไม่ใช่นมแมวมันต้องไอ้นี้เหมือนมี10ขั้นตอนแกก็แง้มทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนอะไรเงี้ย
ก็คือดูความตั้งใจแหละบุโกะว่าถ้าเกิดเฮียไม่ตั้งใจตั้งแต่แรกอ่ะ
นะฮะ ใช่ ใช่ ใช่
ลุงพงก็ไม่บอกหรอกหนูว่ากว่าจะได้สูตรนี่คือถึงกระถัดจะต้องเวลาบวชกันเลยเหรอ
ใช่ ก็ไม่เชิงครับพอดีหลังๆอ่ะเริ่มมีไลน์ไงแกก็สวัสดีวันจันทร์มาแล้วก็สวัสดีวันจันทร์ตอบกลับไป
เหมือนหลานมาเป็นหลานกงแทน
ครับแล้วทีนี้
เราก็จะส่งกลับบ้าง
ใช่แต่ทีนี้ผมจะไปบวช15วันไงเราจะปิดมือถือ15วันเราก็กลัวว่าเดี๋ยวแกคิดว่าเราส่งมาเราไม่ตอบเราก็เลยจะไปขอลาบวชแล้วไปขอขมาแกไปขอพรแกก็ถือธูป
เออ ว่าจะไปบวชแล้วนะ
ใช่ถือธูปเทียนทองไปหาแกแต่ว่าเราตั้งใจไปลาบวชแกก็เปิดประตูมาบอกเอ้ยรำคาญว่ะตื้ออยู่นั่นงั้นให้เลย
อ๋อ
ครับ
ไม่บวชแล้ววันนั้น
ยังแกบอกไปบวชก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากัน
อ๋อเหรอ นึกว่าไม่บวชซะแล้ววันนั้นก็คือยังบวชอยู่
ไม่ได้ อยู่บวชครับ
และแล้วความพยายามและความอดทนของพี่แต้ก็แพ้ใจลุงพงจนลุงพงเนี่ยยกสูตรไอศกรีมให้พี่แต้เล่าว่าอีกนิดหนึ่งก็เกือบจะเป็นท้อแล้วล่ะค่ะเพราะทำไอศกรีมอยู่นานสองนานไปให้ลุงพงชิมก็ไม่ได้สักทีแต่ในที่สุดพี่แต้ก็ทำได้และผ่านมากว่า5 ปีก็ยังต้องเรียนรู้กับลุงพงอยู่ตลอดค่ะ
ทำไมเราอยากทำไอติมตั้งแต่แรกอะคะ
จริงๆอ่ะ10 กว่าปีที่แล้วเราไปชิมไอติมเราเป็นญาติอาหารแต่เราก็ได้เจออยู่กับแกนานขึ้นไปกินแบบเดือนละครั้งเดือนละครั้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็กินแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่าอนุรักษ์อะไรเงี้ย
อร่อย
อร่อยก่อนแกทำเป็นโลกับครึ่งโลแล้วเรากินแบบเราตักมานิดเดียวกินกินไปเผลอสักพักเราหยิบไปตู้เย็นกินอีกจนหมดโลเลย
โอ้โห
ก็เลยคิดว่าไอติมแกน่าจะมีจุดดึงดูดแล้วก็แบบ ไม่ค่อยอยากทำงานประจำแล้วไปเช้าเย็นกลับวันละ4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราเริ่มเห็นซึมซับลุงพงว่าแบบตื่นเช้ามาลงมาทำไอติมแล้วขายไอติมหน้าบ้านเนี่ยเราก็เออมันลดเรื่องการเดินทางเนาะเราก็เลยแบบอยากทำอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆใจชอบจริงๆแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอุ้ยแต่ฉันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
ฉันลูกแม่ค้าเก่านะฉันจะบอกให้นี่
เก่งก็เก่งเมากันจนเพลินเจ๊บุ๊กก็ขูดเส้นมะละกอเสร็จไปลูกหนึ่งพอดีค่ะพร้อมที่จะเอาไปเชื่อมเป็นท็อปปิ้งสุดฮอตอย่างแมงลาโก้แล้วล่ะค่ะช่วงหน้ากลับมาดูว่าเขาทำกันยังไง
ดูขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับผม
ฉันรู้แล้วว่าน้ำมันเหมือนอะไร
เรารู้สึกว่าเหมือนแบกชื่อเสียงแกมา45 ปี ก็กดดันนะครับเวลาแบบมีคนบอกว่าไม่เหมือนเดิม เคยทะเลาะกันด้วยเพราะว่าเราอยากปรับรสชาติแกอยากรสชาติเดิม
ถัดจากเฮียเนี่ยจะมีรุ่นต่อไปไหมรุ่น3อ่ะ ตลาดสดพระรามสี่